สวัสดีครับผม MR.B นะฮะและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งในทะเลนะฮะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าขนาดฉลามเนี่ยยังกลัวลองไปดูกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะครับก็คือไอโซพอดยักษ์ครับคุณผู้ชมเจ้าตัวน่าสงสัยแห่งมหาสมุทรลึกโดยเจ้าไอโซพอดยักษ์นะครับที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นสัตว์จำพวกครัสเตเซียที่มีหน้าตาเหมือนกับเหาขนาดมหึมาและอาศัยอยู่ในทะเลได้ลึกเกินกว่าแสงที่จะส่องถึงและถึงแม้มันจะมีรูปลักษณะที่แปลกประหลาดน่าสนใจและมีขนาดที่ใหญ่โตแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ค่อยมีใครรู้จักพวกมันแต่ยังไงซะเราก็รู้ว่าพวกมันเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนและเข้ามาในอนุกรมวิธานได้อย่างไรโดยสัตว์ที่ผิดปกติเหล่านี้นะครับยังไม่ได้เป็นจุดสนใจของการศึกษาอย่างกว้างขวางและยังคงเป็นเรื่องลึกลับสำหรับวิทยาศาสตร์แม้จะถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ตามเราไปทำความรู้จักกับพวกมันให้มากกว่านี้ดีกว่านะครับซึ่งหลายคนเนี่ยสงสัยแล้วว่าไอโซพอดยักษ์คืออะไรไอโซพอดยักษ์นะครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตั้งแต่ ห้าร้อย เมตรขึ้นไปใต้ผิวมหาสมุทรแต่เจ้ายักษ์ สิบสี่ ขาเหล่านี้เป็นญาติของเหาตัวเล็กๆที่คุณอาจจะพบว่าพวกมันกำลังวิ่งเล่นอยู่ในสวนแม้ว่าจะเป็นญาติห่างๆกันก็ตามและเมื่อพูดถึงขนาดของพวกมันแล้วก็คงต้องบอกว่ามันเป็นครัสเตเซียที่มีขนาดใหญ่กว่ากำปั้นมากพวกมันสามารถโตได้มากกว่า สามสิบ เซนติเมตรจากหัวถึงหางซึ่งปัญหาของสัตว์ทะเลลึกนั้นนะครับไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับชีวิตของพวกมันหากต้องการลงไปดูพวกมันเนี่ยคุณต้องใช้เรือดำน้ำที่มีราคาแพงๆและต้องใช้เวลานานมากเพื่อสังเกตพวกมันแล้วพวกมันกินอะไรเป็นอาหารล่ะซึ่งทรัพยากรในทะเลลึกมีน้อยนะครับไอโซพอดจะอาศัยอาหารที่ตกลงมาจากผิวน้ำเนื่องจากพื้นที่ในทะเลส่วนใหญ่นั้นจะไม่มีอะไรเลยและเป็นครั้งคราวที่จะมีอาหารมื้อใหญ่ตกลงมาถึงก้นทะเลเช่นวาฬตายและจากที่เรารู้ถึงตอนนี้แล้วนะครับพวกมันไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คิดเลยพวกมันเป็นสัตว์กินของเน่าในทะเลที่ตกลงมาดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเช่นเนื้อปูและหนอนทะเลนะครับพวกมันกินได้ทั้งนั้นแต่ก็เคยมีการบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับในช่วงที่ไอโซพอดยักษ์เนี่ยโจมตีฉลามที่ว่ายน้ำผ่านหน้ามันนะครับคุณผู้ชมและนี่คือคลิปวิดีโอของเจ้าไอโซพอดยักษ์นะครับที่กระโดดงับหัวฉลามนะฮะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หาชมได้ยากจริงๆ และเนื่องจากพวกมันอยู่ในพื้นที่ขาดแคลนอาหารสัตว์ที่อยู่แถวนั้นรวมถึงไอโซพอดยักษ์นะครับจะมีความอดทนต่อการอดอาหารเป็นเวลายาวนานและบางทีนะครับพวกมันอาจไม่ได้กินอะไรเลยนานหลายเดือนและหลายปีและเคยมีการทดลองไอโซพอดที่ถูกขังในญี่ปุ่นมันไม่ตายแม้จะไม่ได้กินอะไรเลยเป็นเวลาห้าปีเลยทีเดียวรวมไปถึงพวกมันนะครับมีศัตรูที่น้อยซึ่งในมหาสมุทรลึกสัตว์จำเป็นต้องมีออกซิเจนมากขึ้นเพื่อให้ร่างกายของพวกมันเนี่ยใหญ่ขึ้นและมีขาที่ยาวขึ้นโดยปัจจัยที่เป็นไปได้อีกประการหนึ่งในการเพิ่มขนาดร่างกายของมันก็คือยิ่งสัตว์มีชีวิตอยู่ลึกเท่าใดเนี่ยนักล่าก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนั่นหมายความว่าสัตว์สามารถเติบโตได้อย่างปลอดภัยจนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและพวกมันนะครับไม่ค่อยจะได้เจอศัตรูตามธรรมชาติมากมายนักพวกมันเนี่ยมีเปลือกนอกที่แข็งแรงเช่นเดียวกันกับสัตว์จำพวกครัสเตเซียอื่นๆและมันก็มีเนื้อไม่มากและความจริงแล้วนะครับมันมีเนื้อน้อยกว่าปู ดังนั้นจึงมีสัตว์ที่สนใจจะกินมันไม่มากและสุดท้ายนะครับไอโซพอดที่อยู่ในความลึกที่มีแสงน้อยอาหารน้อยมันจึงไม่ค่อยจะใช้สายตาเพื่อนำทางแม้มันจะเป็นสัตว์ที่มีดวงตาที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับร่างกายแต่ใช้การสัมผัสเพื่อช่วยนำทางในความมืดโดยเฉพาะพวกมันนั้นนะครับมีหนวดที่ยาวมากกว่าครึ่งของลำตัวหนวดจะเป็นอวัยวะรับความรู้สึกขนาดใหญ่เพื่อให้พวกมันเนี่ยสัมผัสสิ่งต่างๆได้และมีประสิทธิภาพมากเมื่ออยู่บนพื้นทะเลนะฮะ ทีนี้นะครับเราไปดูสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นปรสิตกินลิ้นสิ่งมีชีวิตสุดสยองที่กินลิ้นของปลาแล้วเปลี่ยนตัวเองนั้นเป็นลิ้นแทนแหม่เรียกได้ว่าน่ากลัวมากเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับเคยกินปลาไหมครับและเคยสงสัยไหมครับว่าตอนกินปลานั้นสังเกตที่ลิ้นของมันบ้างไหมครับว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆเห็นปลามีลิ้นจุกปากแปลกๆเนี่ยให้ลองดึงออกมาดูนะครับมันอาจจะเป็นเจ้าตัวเล็กน่ารักตัวนี้ก็เป็นได้ที่เราเรียกกันว่าปรสิตกินลิ้นหรือตัวกินลิ้นนั่นเองพวกมันนะครับเป็นปรสิตจำพวกกุ้งกั้งและเจ้าตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆเพราะตัวกินลิ้นนั้นนะครับเป็นสัตว์จำพวกไซโมทาเพียงชนิดเดียวจากจำนวนหลายสายพันธุ์ที่มีพฤติกรรมเช่นนี้และตัวกินลิ้นนะครับมีความยาวตั้งแต่ สามถึงสี่ เซนติเมตรซึ่งพวกมันเนี่ยจะเข้าไปในปากของปลากระพงทางเหงือกและเกาะที่ลิ้นของปลาโดยตัวกินลิ้นนั้นนะครับจะใช้กล้ามที่ขาสามคู่หน้าหนีบลิ้นของปลาเอาไว้ทำให้เลือดออกยิ่งตัวกินลิ้นตัวโตขึ้นเนี่ยลิ้นของปลาก็จะมีเลือดไหลเวียนได้น้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งลิ้นของมันฝ่อเนื่องจากขาดเลือดจากนั้นเนี่ยตัวกินลิ้นนะครับก็จะเอาตัวเองติดกับกล้ามเนื้อของลิ้นซึ่งปลาจะใช้ตัวกินลิ้นได้เหมือนลิ้นปกติตัวกินลิ้นจะดูดเลือดหรือไม่ก็กินเนื้อเยื่อของปลาตัวนั้นเป็นอาหารโดยไม่ได้กินเศษอาหารของปลาแต่อย่างใดซึ่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับได้มีการพบปลาที่ถูกตัวกินลิ้นเกาะในสหราชอาณาจักรซึ่งปกติแล้วนะครับจะพบตัวกินลิ้นเนี่ยในแถบชายฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียทำให้มีการคาดเดาได้ว่าตัวกินลิ้นอาจจะเพิ่มถิ่นหากินมากยิ่งขึ้นแต่ก็เป็นไปได้ว่าตัวกินลิ้นตัวนี้อาจจะเพียงแต่ติดไปกับปลาซึ่งว่ายน้ำจากอ่าวแคลิฟอร์เนียเพียงตัวเดียวก็เป็นได้แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะปรสิตชนิดนี้เนี่ยชอบกินลิ้นปลาไม่ได้ชอบกินลิ้นคนแน่นอน ไปต่อกันกับเหาฉลามนะครับที่มันได้รับฉายาว่าเป็นปลาที่ไม่ถูกล่าเพราะทั้งชีวิตนั้นเกาะกินฟรีตลอดโดยความแย่ของเหาฉลามนั้นนะครับจากชื่อของมันเนี่ยอาจจะคิดกันว่ามันคงอยู่กับปลาฉลามเท่านั้นแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะปลาฉลามเพราะมันเนี่ยเกาะติดกับปลาตัวที่ใหญ่กว่ารวมทั้งเต่าได้ด้วยและด้วยนิสัยของปลาชนิดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเหาฉลามเกือบจะเป็นปรสิตที่เกาะตามสิ่งมีชีวิตในน้ำแต่เหาฉลามดีกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะมันไม่ได้ทำร้ายปลาที่มันติดตามมาโดยตรงแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกันตรงกันข้ามนะครับมันออกแนวฉกฉวยแหล่งอาหารด้วยซ้ำและด้วยความที่มันมีอุปกรณ์พิเศษที่คล้ายตัวดูดติดอยู่บนหัวของมันมันจึงเป็นปลาติดขี้เกียจในเรื่องการว่ายน้ำเพราะเกาะปลาอื่นเนี่ยสบายกว่าแต่ทุกคนอย่าได้คิดนะครับว่าแค่มันเกาะคงไม่เป็นไร โปรดอย่าลืมว่าปลาใหญ่บางตัวเนี่ยที่มีเหาฉลามมาเกาะเป็นสิบตัวนะครับและพวกมันก็เหมือนก้อนเนื้องอกที่ทำให้การว่ายน้ำของปลาใหญ่ลำบากขึ้นด้วยโดยปลาช่อนทะเลตอนที่ตัวยังไม่โตก็ชอบติดตามปลาใหญ่เพียงแต่ต้องการว่ายด้วยกำลังของตนเองและทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าปลาช่อนทะเลและเหาฉลามนั้นเหมือนกันมากเลยทั้งรูปร่างนิสัยโดยปลาช่อนทะเลเองนั้นก็ชอบติดตามปลาใหญ่เหมือนกันแต่เพียงลำบากกว่าเหาฉลามเพราะมันไม่มีตัวดูดแปะอยู่บนหัวเหมือนเหาฉลามซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับปลาเหาฉลามนั้นมีอยู่ว่าปลาเหาฉลามหรือปลาเหาทะเลหรือปลาติดนั้นนะครับพวกมันเป็นปลาที่มีลำตัวยาวหัวเรียวแหลมดวงตาสามารถกรอกลิ้งไปมาเพื่อชำลองมองได้โดยรอบด้านบนแบนราบมีอวัยวะที่ใช้สำหรับดูดติดซึ่งพัฒนามาจากครีบหลังจำนวน ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ซี่ที่มีความยาวประมาณหนึ่งในสี่ของลำตัวคอหางเล็กแต่แข็งแรงทำให้ว่ายน้ำได้ดีแต่ไม่ชอบว่ายน้ำเท่าไหร่นักเพราะมันชอบจะเกาะมากกว่าและส่วนหัวของเหาฉลามนั้นนะครับเป็นปลาที่มีแถบสีดำขนาดใหญ่พาดยาวตามลำตัวหลังและท้องมีสีเทาเข้มลักษณะคล้ายกับปลาช่อนทะเลที่ชอบว่ายน้ำตามปลาขนาดใหญ่เช่นกันโดยความแตกต่างของปลาสองชนิดนี้นั้นนะครับอยู่ตรงที่บริเวณของหัวโดยปลาเหาฉลามนะครับมีขนาดโตเต็มที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรซึ่งแหล่งอาศัยของพวกมันเนี่ยจะพบการกระจายพันธุ์ในเขตร้อนทั่วโลกจัดเป็นปลาเหาฉลามที่พบได้ง่ายและมีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางซึ่งในประเทศไทยนะครับพบได้ทั้งสองฝั่งทะเลแต่จะพบเห็นบ่อยที่สุดบริเวณหมู่เกาะซีมิลันซึ่งเป็นบริเวณที่ปลาขนาดใหญ่เช่นฉลามวาฬหรือปลากระเบนลาหูอาศัยอยู่และมาถึงตอนนี้แล้วนะครับหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าพวกมันเนี่ยกินได้หรือเปล่าซึ่งในไทยนะครับไม่ค่อยเห็นคนเอามาทำอาหารสักเท่าไหร่แต่ที่ญี่ปุ่นมีนะฮะคุณผู้ชมผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีกี่เมนูแต่เท่าที่ค้นดูมานะครับเอามากินแบบดิบๆเลยก็มี และมีอีกปลาชนิดหนึ่งนะครับที่อยากจะพาไปรู้จักนั่นก็คือเจ้าปลาแลมเพที่ว่ากันว่าพวกมันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มมีความยาวเต็มที่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักได้ถึง สองจุดห้า กิโลกรัมนับเป็นปลาแลมเพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีลำตัวยาวคล้ายกับปลาไหลลำตัวเรียบลื่นไม่มีเกล็ดมีลักษณะเด่นก็คือปากเป็นวงกลมไม่มีขากรรไกรหรือกรามภายในปากนั้นเต็มไปด้วยฟันขนาดเล็กจำนวนมากเรียงเป็นแถวไปตามวงกลมของปากภายในปากนั้นมีอวัยวะพิเศษคล้ายกับท่อใช้สำหรับดูดเลือดหรือเนื้อเยื่อของเหยื่อที่กลายเป็นของเหลวจากนั้นเนี่ยมันจึงจะกินเข้าไปโดยพวกมันนะครับมีความทนทานและขยายพันธุ์ได้เร็วมากพวกมันมีวงจรชีวิตที่แปลกประหลาดเพราะปลาตัวเมียตัวหนึ่งนะครับสามารถวางไข่ได้ถึง สี่หมื่น ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน ฟองและพวกมันนั้นจะวางไข่ในเกือบทุกลำธารและแม่น้ำซึ่งสำหรับพวกมันนั้นแทบไม่มีข้อจำกัดเลยเมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนนะครับที่เรียกกันว่าแอมโมโคแอดซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับหนอนไร้ดวงตามันจะขุดโพรงลงไปใต้ตะกอนน้ำทำให้ผู้ล่าเนี่ยไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้และมันก็จะอยู่แบบนั้นเป็นเวลานานหลายปีกินสาหร่ายและย่อยสารอาหารจนกว่าพวกมันจะโตใหญ่พอที่จะแปลงร่างเป็นนักล่าดูดเลือดที่พวกเราเกลียดชังกันนี่ก็เป็นหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกมันนะครับมีจำนวนมากกว่ามนุษย์จะรู้ว่าปลาแลมเพ ได้ทำลายระบบนิเวศก็ตอนที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าจับปลาเซาได้น้อยลงโดยปลาเซานะครับที่เคยเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมกลับกลายเป็นเหยื่อของปลาแลมเพทะเลไปซะงั้น และนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ